หลังคาทรงโมเดิร์นหลังคาส้นสกรูต้อง PU Snap Lock ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมาพูดถึงหลังคา Snap Lock กันหน่อย เอกลักษณ์ของลอนนี้นะคะจะเป็นลอนที่ซ่อนสกรูค่ะเพราะว่าการติดตั้งนะคะก็จะ ยิงลงบนบริเวณที่เป็นปีก ด้านเดียวนะคะแล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็จะครอบลงไปบนสันลอนนะคะเพื่อที่จะบดบังตัวสกรูนั้นนะคะข้อดีที่มากๆเลยก็คือว่าสกรูเนี่ยจะถูกปิดทับด้วยแผ่นหลังคาอีกแผ่นหนึ่งนั่นเองนะคะทำให้เขาจะไม่โดนน้ำไม่โดนน้ำฝนนะคะแล้วก็จะไม่โดนแสงแดดจะทำให้มีความเรียบสวยไม่เห็นสกรูและที่สำคัญสกรูก็จะมีอายุที่ยาวนานมากขึ้นด้วยเพราะว่าถูกปิดทับด้วยแผ่นหลังคาอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือไม่ควรเลือกหลังคาที่มีความบางจนเกินไปค่ะที่เหมาะสมก็คือ 0.40 ค่ะเพราะเป็นความหนาที่ช่วยให้มีความแข็งแรงในการล็อกเข้าไปในลอนเขานั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ สิ่งที่หลายคนยังไม่ทราบนะคะ Snap Lock เนี่ยมีแซนด์วิชด้วยนะคะคำว่ามีแซนด์วิชหมายถึงว่าเป็นหลังคาเมทัลชีททั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะและถ้าหากเพิ่มยูคูเข้าไปนะคะตัว PU UCool ของ ZENSTEEL นะคะมีความแข็งแรงนะคะและมีให้เลือกตั้งแต่ 1 นิ้วจนถึง 2 นิ้วด้วยทีเดียวนะคะต่อมาคนที่มีปัญหาเรื่องผนังปูนรั่วร้าวซึมต่างๆเนี่ยก็เอาเมทัลชีท ยูคูไปแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะทำให้ผนังเนี่ยดูเย็นขึ้นนะคะแล้วก็เงียบขึ้นด้วยนะคะใครๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าบ้านในยุคนี้นะคะเริ่มมีการนำไปใช้เป็นผนังมากขึ้นรู้ได้เลยนะคะว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยน่าจะมีการรั่วซึมแล้วแต่ก็มั่นใจได้เลยว่า ผนังบ้านนะคะที่เคยลอกล่อนที่เคยไม่สวยนะคะเมื่อตัวนำตัวเมทัลชีทไม่ว่าคุณจะเลือกลอนอะไรก็ตามไปแปะไปใช้และถ้าเกิดคุณเพิ่มยูคูไปแล้วด้วยเนี่ยรับรองเลยว่าบ้านเย็นขึ้นน้ำหยุดรั่วซึมได้ยินมาขนาดนี้แล้วนะคะถ้าเกิดคุณสนใจเกี่ยวกับงานหลังคา Snap Lock นะคะติดต่อเข้ามาได้ที่ ZENSTEEL นะคะเพราะเรารู้จริงเรื่อง PU Foam และหลังคา Snap Lock ค่ะ